สวัสดีครับ พวกเราปั๊กสตูดิโอและหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า The Next Three Days แผนอัจฉริยะแหกด่านหนีนรก ชีวิตของคู่แต่งงานคู่หนึ่งต้องมาพังทลายลง เมื่อลอร่าผู้เป็นภรรยาถูกกล่าวหาว่ามีความผิดในข้อหาฆาตกรรม ซึ่งเธอนั้นไม่ได้เกี่ยวข้อง เธอถูกตัดสินให้จำคุกเป็นเวลาถึง สาม ปี จอห์นสามีที่รักภรรยามาก เขาจึงพยายามหาหลักฐานทุกอย่าง เพื่อมายื่นต่อศาลว่าภรรยาเขาไม่ผิด แต่ดูเหมือนว่าจอห์นจะพยายามรวบรวมและหาหลักฐานมามากขนาดไหนศาลก็ไม่ยอมพิจารณา แถมความผิดที่ลอร่าเจอทำให้ลอร่ายังมีสิทธิ์ที่จะติดคุกมากถึง ยี่สิบ ปี จอห์นที่เห็นแบบนั้นทำให้เขารับไม่ได้ จึงทำให้เกิดการวางแผนแหกคุกนี้ขึ้น และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร จะสนุกและมันขนาดไหน ไปรับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมาหนังเล่าย้อนไปเมื่อ สาม ปีก่อน ตอนนี้ลอร่าได้พาจอห์นมานั่งทานอาหารกับหัวหน้างาน และเพื่อนร่วมงานของเธอ แต่หัวหน้าลอร่าก็ได้พูดนั่นนี่ว่าอยากได้จอห์นและถ้าเธออยากได้เธอก็ต้องได้ ลอร่าที่ได้ฟังแบบนั้นเนี่ยเขาก็โมโหทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกัน จอห์นที่เห็นท่าไม่ดีเนี่ยเขาจึงพาลอร่ากลับบ้าน ระหว่างไปที่รถลอร่าก็พูดประชดประชันไม่พอใจที่จอห์นทำตัวให้สาวคนนั้นชอบ พอขึ้นรถลอร่าก็โผล่เข้าจูบจอห์นเพื่อที่เขาจะสงบสติอารมณ์ เมื่อสงบสติอารมณ์ได้แล้ว จอห์นและลอร่าก็ได้กลับบ้านไปหาลูกชายสุดที่รักของพวกเขา เช้าวันต่อมาก็เหมือนวันทำงานปกติทั่วไปนะครับ ลอร่าก็ได้เตรียมอาหารเช้าให้สามีและลูกก่อนไปทำงาน ซึ่งจอห์นเนี่ยทำงานเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัย ส่วนลอร่าก็เป็นพนักงานบริษัททั่วไป ระหว่างที่สามพ่อแม่ลูกกำลังนั่งทานอาหาร จู่ๆก็ได้มีตำรวจบุกเข้ามา และพาตัวลอร่าไปท่ามกลางเสียงร้องไห้ของลูกชาย และเสียงตะโกนของจอห์นที่ไม่เข้าใจว่าตำรวจจะมาจับลอร่าไปทำไม เมื่อภรรยาโดนจับ จอห์นก็ต้องทำหน้าที่แทนทุกอย่าง ทั้งงานบ้านทำอาหาร และดูแลลูก เวลาต่อมาจอห์นก็ได้พาลูกชายไปเยี่ยมลอร่า ซึ่งข้อหาที่ลอร่าโดนก็คือการฆาตกรรมนะครับทำให้ลูกชายลอร่าไม่ยอมที่จะคุยกับเธอ ลอร่าก็พยายามเข้าใจลูกว่าที่ลูกเป็นแบบนี้เพราะเธอเอง ลอร่าก็ได้ถามสารทุกข์สุขดิบกับสามีและคนอื่นๆ จอห์นก็ได้บอกไปพร้อมกับพูดเรื่องคดีของลอร่าว่ากว่าศาลจะตัดสินคดีก็อีกหลายเดือน เขากำลังหาทนายเก่งๆเพื่อมาช่วยลอร่าและจะขอให้ศาลตรวจสอบหลักฐานอีกรอบ เพราะเขารู้ดีว่าลอร่าไม่มีทางทำอะไรที่โหดเหี้ยมแบบนี้มาก่อน พอหมดเวลาเยี่ยม จอห์นก็สัญญากับลอร่าว่าเขาจะพาลอร่าออกจากที่นี่ให้ได้ ส่วนลอร่าตอนนี้เธอก็เริ่มจิตใจอ่อนล้า เพราะเธออาจจะต้องอยู่ในคุกถึง ยี่สิบ ปี เมื่อจอห์นกลับมาบ้าน เขาก็ได้มานั่งดูหลักฐานต่างๆ ที่ตำรวจได้มา เพื่อที่ว่าเขาจะได้หาหลักฐานใหม่มาแย้งได้ เช้าวันต่อมาจอห์นก็ได้ไปพบทนายที่เขาอยากให้ช่วย แต่ทนายคนนี้ก็บอกจอห์นว่าลอร่าไม่มีทางดิ้นหลุดได้หรอก เพราะหลักฐานที่ตำรวจได้มา มันชัดเจนมากกว่าลอร่าทำ จอห์นที่ได้ฟังแบบนั้นเนี่ยเขาก็โกรธ พอพูดคุยกันจบ จอห์นก็เดินออกมาด้วยความโมโห เมื่อสงบสติอารมณ์ไม่ได้ จอห์นก็ได้โทรไปแจ้งข่าวกับลอร่าว่าเขาหาทนายเก่งๆมาช่วยเธอไม่ได้ เมื่อลอร่าได้ฟังแบบนั้นเธอก็แทบทรุด ส่วนจอห์นเมื่อเยี่ยมภรรยาเสร็จ เขาก็ได้เดินคอตกกลับบ้านที่เขาช่วยภรรยาไม่ได้ ทุกคนในบ้านที่เห็นสภาพจอห์นก็ต่างรู้เลยนะครับว่าลอร่าต้องติดอยู่ในคุกนานแน่ๆ เมื่อตกดึกจอห์นก็ได้พาลูกเข้านอน พร้อมอ่านจดหมายที่ลอร่าเขียนมาให้ลูกฟังจนลูกหลับไป แต่ตอนนั้นก็ได้มีโทรศัพท์เข้ามาหาจอห์นและบอกว่าตอนนี้ลอร่าอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะเธอพยายามที่จะฆ่าตัวตาย จอห์นจึงรีบไปที่โรงพยาบาลทันที จอห์นได้อ้อนวอนหมอขอเขาเยี่ยมลอร่าสองนาที ทีแรกหมอเขาก็ไม่ให้เพราะเธอเป็นนักโทษ แต่ด้วยความสงสารหมอจึงยอมใจอ่อน เมื่อเข้าไปแล้วจอห์นที่เห็นสภาพลอร่า จอห์นเนี่ยเขาก็สงสารภรรยามากนะครับ แต่นั่นมันก็ทำให้จอห์นอยากจะทำทุกอย่างเพื่อพาลอร่าออกมาจากคุกให้ได้ เวลาต่อมาจอห์นก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องคุก และวิธีแหกคุกที่มีคนเคยทำมาแล้ว และจอห์นก็ได้เจอกับหนังสือเล่มหนึ่งที่คนเขียนได้เขียนเรื่องราวการแหกคุกของตัวเองถึงเจ็ดครั้ง จอห์นได้อ่านหนังสือนั่น เขาจึงได้ติดต่อขอพบคนเขียน เพื่อถามถึงเหตุผลและวิธีการแหกคุก ต่อมาจอห์นก็ได้นัดเจอชายคนนั้นที่ร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่ง เมื่อชายคนนั้นมาตามนัด จอห์นก็ได้ถามทุกอย่างที่เขาอยากรู้ รวมถึงวิธีการแหกคุก ชายคนนั้นก็ได้บอกว่าก่อนจะลงมือทำนายต้องแน่ใจก่อนว่าจะรับผลที่ตามมาได้ ถ้าแน่ใจแล้วนายก็เริ่มสังเกตภายในคุก และภายในระบบต่างๆ และหาช่องโหว่ที่ผู้คุมพลาด เตรียมทางหนีประเทศปลายทางที่ต้องการไป และต้องหนีให้เร็วที่สุด เพราะถ้าคุกรู้ว่ามีนักโทษหนี ภายใน สามสิบห้า นาทีก็จะมีตำรวจเต็มเมือง เต็มสนามบิน ท่าเรือ และสถานีรถไฟก็จะถูกปิด และนายก็จะต้องมีพาสปอร์ต ใบขับขี่ และบัตรประกันสังคม เพื่อช่วยหนีออกนอกเมือง และที่สำคัญนายต้องมีเงินที่พอใช้จ่ายไปถึง ห้าหก ปี เมื่อบอกข้อมูลทุกอย่างแล้ว ชายคนนั้นก็หยิบเงินในกระเป๋าจอห์นไป เพื่อเป็นค่าบอกข้อมูล สาม เดือนก่อนแหกคุก จอห์นก็ได้ศึกษาข้อมูล ทั้งตรวจดูภายในคุก และจอห์นก็ได้จ้างฮอพาเขาขึ้นไปสำรวจ เพื่อหาช่องทางที่เขาจะหลบหนี และจอห์นก็ได้ไปเรียนตัดต่อกับนักศึกษา เพื่อใช้ปลอมแปลงเอกสาร จากนั้นเขาก็ได้ไปขอซื้อยาจากแก๊งแก๊งหนึ่ง แต่จุดประสงค์หลักของจอห์นคือเขาต้องการให้พวกนั้นหาพาสปอร์ตให้ คนในแก๊งที่ขายยาให้จอห์นจึงบอกให้จอห์นมัดจำเงิน หนึ่งพัน ก่อน จากนั้นมันก็บอกให้จอห์นไปพบชายที่ชื่อฮาฟที่โรงแรมแห่งหนึ่ง จอห์นเนี่ยเขาก็รีบไปทันที เมื่อไปถึงลูกน้องคนชื่อข่าวก็บอกให้จอห์นไปหลังร้าน สักพักก็ได้มีชายฉกรรจ์สองคนออกมารุมทำร้ายจอห์นและฉกเงินจอห์นหนีไป จอห์นเนี่ยเขาก็ทำอะไรไม่ได้ เขาต้องยอมเสียเงินและกลับไปทำตามแผนต่อ วันต่อมาจอห์นก็ได้ไปขอซื้อพาสปอร์ตและใบขับขี่และบัตรประกันสังคม ซึ่งเขาไม่รู้ว่าจะโดนโกงอีกไหม แต่จอห์นก็ไม่รู้ต้องทำยังไง เขาจึงยอมเสี่ยง เมื่อกลับมาถึงบ้านก็ได้มีชายหูหนวกมาหาจอห์น ชายคนนี้บอกจอห์นว่าเขาหาของที่จอห์นต้องการให้ได้ และเขารู้ว่าจอห์นต้องการอะไร จอห์นก็ถามว่ารู้ได้ยังไง ทั้งๆที่หูหนวก ชายคนนั้นจึงบอกจอห์นว่าเขาอ่านปากออก และเขาก็นัดจอห์นให้ไปเอาของวันพุธที่ใต้สะพานตอนบ่ายสอง แต่ถ้าเขาช้าก็อย่าให้รอ พูดจบชายคนนั้นก็ขอรูปและค่ามัดจำก่อนออกไป เมื่อถึงวันพุธจอห์นก็ได้โทรไปหาเพื่อนร่วมงานให้ช่วยเขาสอนแทนและเขาก็โกหกเพื่อนไปว่าลูกเขาไม่สบายเมื่อคุยกับเพื่อนเสร็จจอห์นก็ได้ไปซื้อปืนพร้อมกระสุนจากนั้นเขาก็ไปรอใต้สะพานเพื่อรับของตามที่ชายหูหนวกบอกไม่นานชายหูหนวกก็ขับมอไซค์มาเทียบและยื่นของให้จอห์นอย่างไวก่อนจะขับหนีไปเพราะมันมีตำรวจสังเกตพวกเขาอยู่เมื่อกลับไปถึงบ้านจอห์นก็ได้นั่งดูวิธีการสอนทำ bump key คือคีย์กุญแจที่สามารถไขได้ซึ่งจะเห็นว่าทุกอย่างที่จอห์นทำเขาหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเมื่อจอห์นดูคลิปเขาก็เริ่มทำ bump key เมื่อเขาทำกุญแจสำเร็จเขาก็ได้ลองใช้กุญแจนี้งัดเข้าบ้านตัวเองซึ่งมันก็ทำสำเร็จเมื่อเห็นว่ากุญแจที่เขาพร้อมใช้งานแล้วจอห์นจึงได้ไปเยี่ยมลอร่าจอห์นเนี่ยเขาก็ได้แอบเอา bump key ลองใช้ bump key ที่ทำมาไขประตูในคุกดูแต่ bump key นั้นมันก็ดันหักติดอยู่ในนั้นทำให้จอห์นสะเดาะกุญแจไม่สำเร็จและสัญญาณเตือนก็ดังขึ้นผู้คุมจึงเข้าไปตรวจสอบและเห็นมี bump key ที่หักคารูอยู่ผู้คุมจึงพาตัวญาติทุกคนที่กำลังเดินเข้ามาไปสอบสวนทันทีรวมถึงจอห์นด้วยจอห์นเนี่ยก็ได้ให้การปฏิเสธทุกอย่างบวกกับความโชคดีที่กล้องไม่สามารถจับภาพคนทำได้ทำให้จอห์นรอดจากการถูกจับและวันนั้นจอห์นก็รีบกลับมาบ้านทันทีจอห์นได้มานั่งคิดค้นหาวิธีใหม่ที่เขาจะช่วยลอร่าออกมาเพราะวิธีที่จะแหกคุกออกมามันค่อนข้างยากสำหรับเขาและตอนนั้นลูกชายของจอห์นก็ได้กลับมาจากโรงเรียนพอดีจอห์นจึงพาลูกออกมาเล่นที่สวนสาธารณะและมันก็ทำให้จอห์นได้เจอกับแม่เด็กหญิงคนหนึ่งซึ่งแม่เด็กหญิงคนนี้ก็ถูกชะตากับลูกชายของจอห์นเพราะลูกชายจอห์นเอาคุกกี้ให้ลูกสาวเธอเธอจึงได้ชวนจอห์นพาลูกชายไปวันเกิดลูกสาวเธอทีแรกจอห์นเนี่ยเขาก็จะไม่ไปแต่ลูกชายจอห์นก็อยากไปทำให้จอห์นนั้นปฏิเสธไม่ได้เมื่อเล่นเสร็จจอห์นก็ได้เห็นรถที่รับขนย้ายให้กับนักโทษในเรือนจำเมื่อกลับมาถึงบ้านจอห์นก็ได้คิดวิธีที่จะพาลอร่าหนีซึ่งวิธีที่จอห์นคิดออกคือเขาจะเปลี่ยนผลตรวจสุขภาพของลอร่าเพื่อที่เธอจะได้มารักษาในโรงพยาบาลและมันก็จะง่ายต่อการหนีด้วยเมื่อคิดได้แบบนั้นจอห์นก็ดูผลตรวจสุขภาพว่าแบบไหนถึงจะได้ admit เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วจอห์นก็ได้ไปซุ่มดูตามรถขนยาที่เขาเจอและคอยจับเวลาในการทำงานของเจ้าหน้าที่และเมื่อได้ข้อมูลมาจอห์นก็ได้ศึกษาหาวิธีงัดรถซึ่งมันก็แสนจะง่ายเลยล่ะครับเพราะใช้เพียงแค่ลูกเทนนิสลูกเดียววันต่อมาเมื่อจอห์นพร้อมเมื่อรถไปจอดเพื่อรับยาจอห์นที่เห็นเจ้าหน้าที่แล้วเขาก็รีบใช้ลูกเทนนิสไปงัดประตูรถและมันก็ไม่มีสัญญาณดังตามที่จอห์นศึกษามาจากนั้นจอห์นก็ได้ไปถ่ายเอาผลตรวจสุขภาพของลอร่ามาจอห์นได้เอาข้อมูลสุขภาพของลอร่ามาเปลี่ยนจากปกติให้มันผิดปกติโดยวิธีการใช้ Photoshop เมื่อทำสำเร็จจอห์นนั้นเขาก็ได้เปลี่ยนผลเปลี่ยนเวลาต่อมาจอห์นก็ได้ไปเยี่ยมลอร่าลอร่าได้บอกจอห์นว่าอีกสามวันเธอจะถูกย้ายไปเรือนจำใหม่เมื่อจอห์นรู้แบบนั้นเขาก็สีหน้าเปลี่ยนเพราะเขาเครียดที่กลัวหนีไม่ทันและหนังก็ตัดไปสามวันก่อนหน้านี้จอห์นได้ทำการขายบ้านและดูเหมือนจะมีคนซื้อแต่ทว่าคนขายเนี่ยดันไม่ยอมจ่ายตังค์ทำให้จอห์นเครียดเพราะเขาต้องใช้เงินขายบ้านในการหนีจอห์นเนี่ยเขาก็หน้ามืดเขาจึงได้หยิบปืนขึ้นรถและไปที่ธนาคารใกล้ๆบ้านเพื่อหวังจะปล้นธนาคารแต่เขาก็ทำไม่ได้เมื่อไม่ได้ปล้นจอห์นเลยไปเยี่ยมลอร่าในคุกจอห์นได้บอกลอร่าว่าตอนนี้ลูกชายของเขาเริ่มเกเรและไม่คุยกับใครเลยและเขาก็โทษตัวเองที่มีเวลาดูลูกไม่พอ ลอร่าเมื่อได้ฟังแบบนั้นเธอก็รู้สึกโมโหที่ทำอะไรไม่ได้เธอเนี่ยก็เริ่มสติแตกทำให้ลอร่ากับจอห์นทะเลาะกันลอร่าได้บอกให้จอห์นและลูกลืมเธอซะเพราะเธอไม่น่าจะรอดจากคุกไปได้พูดจบลอร่าก็รีบให้ผู้คุมพาเข้าห้องขังทันทีจอห์นที่เป็นห่วงลอร่าเนี่ยเขาจึงขอผู้คุมโทรคุยกับเธอจอห์นได้บอกกับลอร่าว่าเขาจะไม่ยอมให้จบแบบนี้เขาจะทำทุกทางเพื่อช่วยเธอเมื่อเยี่ยมเสร็จจอห์นก็ได้กลับมาบ้านด้วยความจนหนทางจอห์นก็ได้เจอกับพ่อค้าแป้งที่มีเงินเป็นฟ่อนๆเขาจึงตัดสินใจตามพ่อค้าแป้งไปที่บ้านเมื่อไปถึงจอห์นก็ได้ใช้ปืนขู่บุกเข้าไปด้านในและจับพ่อค้าคนหนึ่งมาเป็นตัวประกันเพื่อให้พวกค้าแป้งเอาเงินออกมาให้เขาแต่พวกนั้นเนี่ยก็ยังไม่ยอมจอห์นจึงจับทุกคนมัดไว้แล้วลาดเหล้าลงพื้นพร้อมจุดไฟเผาเพื่อขู่ให้พวกมันบอกที่ซ่อนเงินแต่มันก็ได้มีหนึ่งในพ่อค้าแป้งและหยิบปืนออกมาจะยิงจอห์นและในที่สุดก็เกิดการปะทะกันขึ้นจอห์นที่เขาต้องเอาตัวรอดทำให้เขาต้องฆ่าพ่อค้าแป้งคนนั้นตายเมื่อทุกอย่างสงบจอห์นก็ได้เดินสำรวจจนเขาเจอเข้ากับเงินก้อนใหญ่เขาจึงรีบโกยเงินและหนีออกมาตัดไปที่เกิดเหตุตอนนี้ตำรวจก็ได้มาถึงและกำลังตรวจสอบหลักฐานแต่หลักฐานมันก็มีเพียงแค่เศษไฟท้ายรถของจอห์นที่แตกตกอยู่ในบริเวณนั้นเท่านั้นตำรวจจึงสืบหาคนร้ายจากไฟท้ายและก็พบว่ามันเป็นรถของลอร่าแต่เธอนั้นอยู่ในคุกตำรวจจึงสืบต่ออีกว่าใครเป็นคนขับรถของลอร่าด้านจอห์นเขาก็ได้กลับมาบ้านพร้อมเงินก้อนโตจอห์นได้ไปรับลูกที่บ้านพ่อเพื่อที่จะกลับไปเก็บของเตรียมหนีระหว่างที่จอห์นนั่งรอลูกตื่นพ่อจอห์นก็เจอเงินก้อนใหญ่อยู่ในกระเป๋าของจอห์นทำให้พ่อจอห์นรู้นะครับว่าจอห์นคิดจะทำอะไรก่อนจอห์นจะกลับจอห์นก็ได้กอดลาพ่อและบอกลาพ่อกับแม่จอห์นเนี่ยเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาพูดแค่ว่าโชคดีจากนั้นจอห์นและลูกชายก็ไปเก็บกระเป๋าเมื่อเก็บของเสร็จจอห์นก็ได้ขนของขึ้นรถและเขาก็ได้รื้อแผนการที่แปะไว้ในห้องไปทิ้งถังขยะแถมจอห์นยังได้ไปตัดสายโทรศัพท์ก่อนขับรถออกไปจอห์นได้เอาผลปลอมแปลงผลตรวจสุขภาพของลอร่าไปสับเปลี่ยนก่อนจะพาลูกชายไปร่วมงานวันเกิดเด็กสาวที่พวกเขาเจอในสนามเด็กเล่นซึ่งงานก็จัดขึ้นที่สวนสัตว์จอห์นเนี่ยเขาก็ปล่อยให้ลูกอยู่กับเพื่อนๆส่วนตัวเขาก็จะไปทำตามแผนต่อก่อนจอห์นจะไปจอห์นก็ได้บอกแม่เด็กผู้หญิงคนนั้นว่าถ้าเขามาช้าให้โทรไปหาปู่กับย่าลูกชายเขาและเบอร์โทรก็อยู่ในกระเป๋าเสื้อของลูกชายเขาพูดจบจอห์นก็ขึ้นรถขับออกไปตัดไปที่โรงพยาบาลเมื่อคุณหมอได้เห็นผลตรวจสุขภาพของลอร่าเธอก็รีบโทรไปแจ้งเรือนจำเพื่อให้ลอร่า admit ทันทีลอร่าเนี่ยเขาก็งงนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นทางด้านตำรวจที่พยายามโทรไปที่บ้านของจอห์นเพื่อเรียกตัวมาสอบสวนแต่สายโทรศัพท์เนี่ยก็ถูกตัดทำให้โทรไม่ติดตำรวจจึงแห่มาที่บ้านจอห์นแต่ก็ไม่มีคนอยู่ตำรวจจึงบุกเข้าไปค้นบ้านของจอห์นพวกเขาค้นทุกซอกทุกมุมซึ่งตำรวจเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันแปลกและตอนนี้ลอร่าก็กำลังถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลตำรวจคนนี้จึงโทรไปบอกลูกน้องให้คุมตัวลอร่าอย่างห่างส่วนเขากำลังไปที่โรงพยาบาลตัดไปที่โรงพยาบาลขณะที่ตำรวจกำลังรับคำสั่งจอห์นก็ได้บุกเข้าไปในห้องที่ลอร่าเข้ามาจอห์นใช้ปืนขู่ตำรวจให้ไขกุญแจมือให้ลอร่าจากนั้นจอห์นก็มัดทุกคนไว้ในห้องเมื่อมัดเสร็จจอห์นก็บอกลอร่าไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดพยาบาลเพื่อหนีแต่ลอร่าที่เห็นว่ามันไม่ถูกต้องเธอจึงไม่ยอมทำตามที่จอห์นบอกจอห์นจึงพูดกับลอร่าว่าโอเคงั้นคุณก็โทรไปบอกลูกว่าจะไม่เจอกันอีกลอร่าที่ได้ฟังแบบนั้นด้วยความคิดถึงลูกเธอจึงยอมทำตามที่จอห์นบอกทั้งสองได้ปลอมเป็นหมอและพยาบาลเดินออกไป หมอที่เห็นถึงความผิดปกติเธอก็รีบตะโกนเรียกรปภทันทีจอห์นที่เห็นแบบนั้นเขาจึงใช้ปืนขู่ทุกคนให้ออกจากลิฟต์จากนั้นเขากับลอร่าก็ลงลิฟต์ไปเพื่อหนีแต่แล้วพวกเขาก็ต้องจ้าเอ๋กับตำรวจที่กำลังตามล่าพวกเขาอยู่จอห์นเนี่ยก็ได้ใช้ปืนขู่ตำรวจกลุ่มนั้นและปิดลิฟต์หนีขึ้นไปชั้นบนพวกตำรวจตอนนี้ก็ได้กระจายข่าวและออกตามล่าจอห์นและลอร่าทันทีด้านจอห์นกับลอร่าทั้งสองก็ได้ถอดชุดหมอและพยาบาลออกจอห์นได้พาลอร่าวิ่งหนีออกไปปะปนกับฝูงชนเพื่อหลบตำรวจแต่ตำรวจเนี่ยก็ตามหาลอร่าและจอห์นจนเจอว่าทั้งสองกำลังวิ่งหนีขึ้นไปรถไฟใต้ดินตำรวจจึงสั่งให้หน่วยงานติดต่อให้รถไฟใต้ดินทุกขบวนหยุดวิ่งแต่จอห์นและลอร่าก็หนีขึ้นรถไฟมาได้ทันซึ่งตอนนี้ได้มีตำรวจออกตามล่าจอห์นและลอร่าเต็มไปหมดทั้งทางถนนและทางอากาศตำรวจบางส่วนก็ไปดักรออยู่ที่สถานีใกล้ๆที่รถไฟใต้ดินจะจอดแต่จอห์นเขาก็รู้ว่าเขาจะโดนดักอยู่เขาจึงได้กดปุ่มหยุดรถฉุกเฉินทำให้รถไฟหยุดกลางทางจากนั้นจอห์นและลอร่าก็ลงจากรถไฟหนีไปท่ามกลางความงงของผู้โดยสารคนอื่นๆและในที่สุดจอห์นและลอร่าก็ขึ้นรถตัวเองและขับหนีไปได้จอห์นได้รีบไปรับลูกชายที่งานวันเกิดแต่ทว่าแม่ของเด็กสาวนั้นได้พาเด็กสาวเที่ยวสวนสัตว์ทำให้ยังไม่กลับมาเมื่อรู้แบบนั้นจอห์นก็ได้มาคำนวณเวลาที่ใช้ไปสวนสัตว์กับเวลาที่เขาต้องใช้หนีว่ามันจะทันไหมเมื่อเห็นว่าเวลาพอเหลือจอห์นจึงตรงไปสวนสัตว์ทันทีด้านตำรวจก็ได้กระจายข่าวให้ทุกหน่วยสกัดรถที่มีพ่อแม่ลูกสามคนเพื่อให้ตำรวจหาผู้ร้ายและตอนนี้ตำรวจก็ได้ไปค้นบ้านของจอห์นอีกรอบจนพวกเขาได้พบแผนการทั้งหมดของจอห์นและเวลาก็เหมือนจะไม่ทันนะครับจอห์นจึงตัดสินใจหนีออกไปโดยไม่รับลูกลอร่าที่เห็นแบบนั้นเธอก็โมโหมากที่จอห์นทำแบบนั้นเธอจึงเปิดประตูรถและจะโดดรถฆ่าตัวตายแต่โชคดีที่จอห์นจับเธอไว้ทันแต่รถพวกเขาก็เกือบเกิดอุบัติเหตุเมื่อทั้งคู่สงบสติอารมณ์แล้วพวกเขาก็ได้มานั่งคุยกันและปรับความเข้าใจกันนั่นทำให้จอห์นตัดสินใจกลับไปรับลูกเมื่อไปถึงจอห์นก็รีบพาลูกชายขึ้นรถและขับหนีออกมาแต่ทว่าทางข้างหน้ามีการสกัดตรวจหารถที่มีพ่อแม่และลูกชายจอห์นจึงได้ไปที่สถานีรถไฟจอห์นได้ไปหาคนที่จะร่วมเดินทางกับเขาไปสองคนโดยคิดค่าโดยสารแค่ยี่สิบเหรียญทำให้จอห์นผ่านด่านตรวจมาได้เพราะตำรวจจะสกัดรถที่มีพ่อแม่ลูกอยู่ด้านตำรวจเนี่ยเขาก็ได้นำกระดาษที่เขียนแผนการทั้งหมดของจอห์นมาปาติดประต่อกันจนพวกเขารู้ว่าจอห์นจะหนีไปที่ไหนตำรวจจึงสั่งให้ลูกน้องส่งลูกทั้งสามคนไปยังสนามบินสถานีรถไฟหรือท่าเรือทั้งหมดที่คิดว่าพวกเขาจะไปส่วนจอห์นก็ได้ไปส่งสองคนที่มาด้วยจากนั้นเขาก็พาภรรยาและลูกขับรถไปยังสนามบินและใช้พาสปอร์ตที่ซื้อมาใช้ซื้อตั๋วเครื่องบินตัดมาทางด้านตำรวจก็ได้พาคนในครอบครัวจอห์นมาสอบสวนแต่พวกเขาก็ได้บอกแต่ว่าไม่รู้และหนังก็ตัดไปที่จอห์นและครอบครัวเมื่อซื้อตั๋วเสร็จก็ถึงเข้าจุดด่านตรวจจอห์นเนี่ยเขาก็รู้สึกกังวลลอร่าจึงเป็นคนนำซึ่งทั้งสามคนก็ผ่านด่านตรวจไปได้อย่างหวุดหวิดนะครับพอรูปของทั้งสามคนถูกส่งเข้ามาในระบบเพียงไม่กี่วินาทีหลังจากตรวจผ่านทางด้านตำรวจที่ยังหาคำตอบว่าจอห์นจะหนีไปไหน จนพวกเขาได้เจอกับรูปตำรวจจึงคิดว่าจอห์นจะไปที่เฮติ พวกเขาจึงได้โทรไปเช็คกับสายการบิน แต่ก็ไม่มีสามคนนี้บนเครื่องนะครับ ส่วนจอห์นและครอบครัวก็สามารถหนีออกมาจากประเทศได้สำเร็จ พวกเขาได้หนีมาอยู่ที่เวเนซุเอลา ลอร่าได้กลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มีความสุข และดูเหมือนว่าตอนนี้จอห์นและครอบครัวก็มีความสุขมาก ที่พวกเขาได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา และการที่จอห์นหนีรอดมาได้ในครั้งนี้ เกิดจากความเฉลียวฉลาดและรอบคอบของตัวเขาเอง เพราะเขาได้วางแผนปั่นตำรวจ ว่าเขาจะหนีไปที่เฮติ แต่ความจริงนั้นเขาหนีมาที่เวเนซุเอลา และที่จอห์นตัดสินใจพาลอร่าหนีนั่นก็เพราะเธอไม่สมควรได้รับโทษแบบนี้ในสิ่งที่เธอไม่ได้ก่อ และหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ และถ้าหากทุกท่านชื่นชอบผลงานการสปอยของพวกเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนจากปั๊กสตูดิโอด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ